ล่าสุดนะครับในฝั่งของผู้ประกอบการภาคอสังหาริมทรัพย์ครับออกมาส่งเสียงนะครับบอกว่าตอนนี้ภาคอุตสาหกรรมภาคอสังหาของไทยเนี่ย มีความน่ากังวลครับ โดยล่าสุดนะครับคุณประเสริฐ แต่ดุริยสาธิตนะครับนายกสมาคมอาคารชุดไทยก็บอกว่า ไตรมาสสี่ปีนี้นะครับภาคอสังหาเนี่ยยังคงมีความท้าทายครับแล้วก็บอกอาจจะเป็นธุรกิจด้วยนะครับจากปัจจัยรอบด้านเลยทั้งของการปฏิเสธสินเชื่อเรื่องของดอกเบี้ยนะครับเรื่องของน้ำท่วมในหลายพื้นที่เป็นตัวกดดันให้ตลาดนะครับส่งสัญญาณชะลอตัวภาพรวมคาดว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับตลาดอสังหาริมทรัพย์อาจจะติดลบสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ย่ำแย่ที่สุดในรอบ สิบ ปีเลยนะครับแม้ว่าในไตรมาสสี่จะมีทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีขึ้นแต่ตอนนี้ครับกำลังมีคอนโดเนี่ยที่กำลังทยอยก่อสร้างสูงถึงมูลค่ากว่า แปดหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับแล้วก็ จะค่อยๆทยอยออกมาสู่ตลาดมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งถ้าหากว่าคอนโดที่เสร็จแล้วเนี่ยไม่สามารถขายได้นะครับก็จะกลายเป็นสต็อกที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมาครับทางผู้ประกอบการฝั่งคอนโดนะครับภาคอสังหาก็บอกว่าอยากจะเห็นการลดดอกเบี้ยเพื่อเป็นการลดภาระนะครับให้กับลูกค้าสินเชื่อแล้วก็มีการหาสินเชื่อใหม่นะครับแพ็กเกจสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำแล้วตอนนี้ใครที่กำลังผ่อนอยู่เนี่ยก็จะได้ลดภาระให้มีเงินมีค่าใช้จ่ายที่ลดน้อยลงทำให้มีค่ามีเงินมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับก็แสดงความกังวลนะครับ เรื่องของสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้ำท่วมนะครับปัญหาเศรษฐกิจความไม่แน่นอนต่างๆที่ส่งผลทำให้ภาคอสังหาตอนนี้เองก็กำลังได้รับผลกระทบแล้วก็ยอดขายนะครับยังคงไม่ดีแล้วก็ยอดโอนก็ยังต่ำอยู่อาจจะกลายเป็นไตรมาสหรือว่าเป็นปีที่แย่ที่สุดในรอบประมาณสิบปีเลยครับพี่แบงค์ครับ
กราฟของหุ้นไทยนะตอนนี้ก็แกว่งอยู่แถวๆเนี้ยลงก็ไม่ได้ลงแรงนะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก ผมคิดว่าส่วนหนึ่งคือตลาดยังนักลงทุนยังซึมซับของโมเมนตัมแล้วก็มีความคาดหวังว่าอย่างกองทุนพายุพักที่ปิดกองไปเนี่ยน่าจะเป็นกองทุนพอจะพยุงหุ้นหรือว่าเขาอย่างน้อยๆเขาก็ต้องทยอยเข้ามาลงทุนในหุ้นบ้าง ก็เลยทำให้การปรับฐานนั้นไม่แรงแต่ถามว่ามันจะถึงขั้นดีดขึ้นไปแรงได้ไหมผมคิดว่าคนที่จะลากหุ้นไทยขึ้นไปได้จริงๆอ่ะ มันคือนักลงทุนต่างชาติ แต่พออ่ะคุณมาดูเทรนด์ค่าเงินบาทดิบาทพอมันกลับมาอ่อนแบบเนี้ย ต่างชาติจะซื้อเหรอ ผมเลยมองว่า อืม ความเห็นส่วนตัวเลยนะคือ มันดูแรงของตัวเซ็ตเนี่ยมันค่อนข้างตื้อๆ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันก็วกลงมาเป็น sell signal มาตั้งแต่เมื่อตอนปลายเดือนกันยาสัปดาห์ที่สามสัปดาห์ที่สี่ของเดือนกันยาที่ผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นผมเลยจึงมองว่าถ้าเซ็ตไม่สามารถตีไฮ ทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไปได้เนี่ยผมยังมองว่าเซ็ตควรย่อลงมาอย่างน้อยๆต้องปิดแก็ปที่ หนึ่งพันสี่ร้อย อยสี่ จุด ตีสัก พันสี่ร้อย ถ้วนก็ได้ ตรงนั้นน่ะเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง หรืออีกมุมหนึ่งก็คือก็ต้องเห็นสัญญาณนะค่าเงินบาทเนี่ยไม่ได้อ่อนค่ากลับไปรุนแรง เพราะยิ่งอ่อนค่ามากไปเท่าไหร่เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าแรงซื้อจากต่างชาติจะชะลอ แล้วถ้าแรงซื้อจากต่างชาติใน index ใน SET Index บ้านเราอ่ะมันชะลอ เขาเป็นผู้ซื้อหลักไงที่ดันตลาดหุ้นในช่วง wave ที่ผ่านมา ถ้าเขาหายไปมันก็แปลว่าขึ้นได้ยากเหมือนกัน
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงาน ต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน หนึ่ง ล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับแปดนาฬิกาห้านาทีรายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน